ณหมู่บ้านชนบทอันห่างไกลสอกหลีกที่เต็มไปด้วยธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์ยังมีชาวบ้านอาศัยอยู่อย่างเรียบง่ายในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเสียงซึ่งเป็นเด็กกำพร้าอาศัยอยู่กับยายเพียงลำพังสองคนในกระตูบน้อยๆเก่าๆหลังหนึ่งด้วยความทุกข์ยากลำบากหลายแต่ถึงว่าพวกเขาจะยากจนบ่สะดวกสบายคือกับคนอื่นแต่ว่าเสียงผู้เป็นหลานนั้นเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งมีน้ำใจ ฮักและเคารพยายของเขาเป็นอย่างมากและมักจะช่วยเหลือชาวบ้านโดยที่บ่ได้หวังผลตอบแทนใดๆจังเฮ็ดให้ชาวบ้านในละแวกนี้พากันฮักไขในตัวเสียงเหมือนว่าเสียงเป็นลูกหลานแท้ๆของพวกเขาเช้าวันถัดไปเสียงก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมานึ่งข้าวแต่งกินแบบง่ายๆให้ยายของตนโดยการเฮ็ดลวกผักต้มไข่และป่นปลาแล้วก็เฮ็ดแจ่วปลาแดกอาหารของโปรดของยายหลังจากนั้นก็มุ่งหน้าเดินทางไปโรงเรียนซึ่งก็เฮียนอยู่โรงเรียนบ้านๆของตนโดยบ่ได้หรูหราแต่อย่างใดแต่ว่าเสียงนั้นก็ตั้งใจเฮียนอย่างตั้งใจโดยบ่เคยจมออกมาว่าเมื่อยแม้แต่น้อยเมื่อเลิกจากการเฮียนเสียงก็รอเก็บขยะเก็บเหล็กเก็บโยมเก็บกระตุกที่ชาวบ้านใส่แล้วถิ่มแล้วก็เอามาขายเพื่อที่ตนจะมีรายได้และแบ่งเบาภาระให้ยายของเขา
โอ้ดีหลายมือนี้ได้เหล็กได้โยมได้กระตุกหลายอาหลีมึงนี่ตั้งเป็นเด็กขยันอาหลีน้อเด็กน้อยรุ่นเหมิงกูก็เห็นแต่มึงนี่ล่ะเป็นเด็กที่สู้ชีวิตเก็บเหล็กเก็บโยมเก็บกระป๋องมาขายให้กูพ่อได้เงินไปแบ่งเบาภาระให้ยายของตนถึงว่าจะลำบากเพียงใดก็ตาม
ขอบใจเด้อที่ชมคันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่มีฮอดเงินสิซื้อข้าวซื้อน้ำไว้กินซ้ำผมจึงได้พยายามเก็บเหล็กเก็บของเก่ามาขายให้ลูกนี่ล่ะถึงจะมีรายได้น้อยแต่มันก็เป็นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแฮงของผมเอง
ดีแล้วหลานเอ๋ยที่มึงคิดแบบนั้นเพราะว่าสมัยนี้ข้าวยากหมากแพงถ้าบ่มีเงินใส่จักดีแน่นอนว่าการใช้ชีวิตลำบากหลายสู้ต่อไปเด้อบักหำสู้ต่อไปเด้อกูเป็นคนหนึ่งหล่ะที่สนับสนุนมึงและกูก็เชื่อว่าคนดีและขยันแบบมึงจะมีกินอย่างแน่นอน
ขอบใจเด้อลุงขั้นสารผมกลับก่อนนั่นล่ะครับชีวิตของเสียงบ่ได้ราบรื่นแต่อย่างใดพอต้องหาเช้ากินค่ำทุกๆวันพร้อมทั้งดูแลยายที่เฒ่าแก่ซึ่งว่าตอนนี้สุขภาพของยายบ่ค่อยจะสู้ดีแต่ละมื้อเสียงก็จะมาหลินนำหมู่คนหนึ่งซึ่งมีนามชื่อว่าบิ๊กแบ็กซึ่งฐานะครอบครัวของบิ๊กแบ็กนั้นมีฐานะที่ร่ำรวยเป็นอย่างมากจังเฮ็ดให้บิ๊กแบ็กมักจะดูถูกเอารัดเอาเปรียบและกลั่นแกล้งเสียงทุกอย่างโดยบ่ได้สนนำความรู้สึกของเสียงแต่อย่างใด
โอ้ยบักเสียงเวียกมีตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็บ่เฮ็ดหนอไปเก็บอีหยังอันขี้เหงื่อเปื้อนเปื้อนกะจอกกะกะจอกตอกต่อยแถมยังได้เงินเพียงหน่อยเดียวกูมีเพื่อนจนๆแบบมึงมึงฮู้บ่ว่ากูเสียหน้าเสียตาเดี๋ยวชาวบ้านเขากะสิว่ากูเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับมึงแต่จะว่าไปแล้วอาชีพที่บ่มีอนาคตแบบนี้มันกะสมกับลูกกำพร้าใส่ชีวิตจนๆแบบมึงได้หนอบ่คือกูจักหน่อยนุ่งเขืองก็มีแต่นุ่งเครื่องงามๆทันสมัยเงินขามก็มีใส่บ่ขาดอยากได้หยังก็ได้บ่คือเหมิงเสื้อที่ใส่ก็บ่มีมึงบ่อายสาบานซะซองเขาแน่บ่กูถามมาหลี
นั่นล่ะครับถึงแม้ว่าเสี่ยงจะถูกดูถูกถูกลังแกถูกล้อเลียนและถูกกลั่นแกล้งอย่างหนักแต่ว่าเสี่ยงนั้นก็บ่เคยตอบโต้แต่อย่างใดได้แต่ยื่นยิ้มแล้วก็เดินจากไปโดยบ่ได้ถือโทษโกรธแค้นให้บิ๊กแบ็กแต่อย่างใดเพราะว่าเสี่ยงเชื่อว่าการเฮ็ดสิ่งที่ดีโดยการบ่ตอบโต้คนอื่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสี่ยงจึงได้แต่อดทนพยายามตั้งใจเรียนให้จบเพื่อที่ตนจะได้เป็นครูสอนตามที่ตนวาดผันแม้ว่าตนจะบ่มีอีหยังคือกับคนอื่นแต่หัวใจของเสี่ยงนั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความกตัญญูที่มีต่อยายของเขาเป็นอย่างมากอยู่มามือหนึ่งในขณะที่เสี่ยงกลับมาแต่โรงเรียนเสี่ยงก็ได้มานั่งโศกเศร้าอยู่กองกะลางบานด้วยใบหน้าใบตาที่เศร้าหมองจนยายของเขาฮู้ทันทีว่าเสี่ยงหลานของตนนั้นมีเรื่องบ่สบายใจอย่างแน่นอนก่อนที่จะถามด้วยความห่วงใยออกไปว่า
เสี่ยงหลานหลากหลานเป็นอีหยังหลานเข้ามานั่งเสาคนเดียวอยู่แบบนี้หลานบอกง่ายมาเบิงว่าเรื่องเล่ามันเป็นแนวใด
ผมบ่เป็นอีหยังดอกยายแต่ว่าผมบ่เข้าใจเลยว่าเป็นหยังหมู่เพื่อนอยู่โรงเรียนจังมักจะดูถูกผมว่าผมเป็นเด็กกำพร้าเก็บขี้เหงื่อแถมยังยากจนอีกต่างหากจังบ่ค่อยจะมีไผอยากจะมาหลินนำผมเลยยายเมื่อได้ยินคือแนวนั้นหัวใจของยายแทบจะเป็นหวินพอสงสารหลานและรู้สึกเจ็บปวดที่หลานของตนต้องเผชิญกับคำเว้าแย่ๆและการกระทำที่โหดร้ายของเด็กคนอื่นก่อนที่จะเว้ากับหลานออกไปอีกว่า
เสี่ยงเอ๋ยหลานพังง่ายหนาถึงว่าหลานจะถือดูถูกโดนกันแกงหลานจงอดทนไว้นะและก็ตั้งใจเฮียนให้จบง่ายเชื่อว่าในอนาคตภายภาคหน้าหลานจะมีอนาคตที่ดีถึงว่าเฮาจะจนบ่มีเสื้อผ้าดีๆงามๆใส่และเป็นลูกกำพร้าบ่มีพ่อแม่คือกับคนอื่นแต่นั้นมันบ่แม่นประเด็นและมันก็บ่ได้สำคัญดอกนะสิ่งที่มันสำคัญก็คือหลานต้องเป็นเด็กดีอย่าไปอิจฉาหรือริษยาไผและสิ่งสำคัญที่สุดห้ามลักเล็กขโมยน้อยหรือไปเหตุในสิ่งที่บ่ดีถึงว่าคำดูถูกมันจะเจ็บปวดหลานก็จงอดทนไว้นะหลานเพราะว่าคนที่มีความพยายามและมีจิตใจที่ดีย่อมมีวันที่ดีเป็นของตนอย่างแน่นอน
นั่นล่ะครับเสี่ยงเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็เหมือนว่าธรรมะปลอบโยนหัวใจ ก่อนที่เสี่ยงจะยิ้มแล้วก็เว้าออกมาว่า ขอบใจนะคุณยาย ผมจะทำตามคุณยายบอกทุกอย่าง และผมก็สัญญาว่าจะเป็นคนดี และอดทนพยายามเพื่อหาเงิน เพื่อที่หลานจะได้แบ่งเบาภาระให้ยายแหน่หลานจะบ่สนนำคำเว้าแย่ๆและคำดูถูกของพวกเขาดอก
ดีหลายหลานหลานจงจำไว้ว่ายายจะอยู่ข้างๆหลานตลอดไป และยายก็เชื่อว่าหลานจะต้องเฮ็ดได้
นั่นล่ะครับคำปลอบโยนดังกล่าวมันได้เฮ็ดให้เสี่ยงเฮียนหูอีหยังหลายอย่าง ถึงตนจะมีครอบครัวที่บ่อบอุ่นคือกับคนอื่น แต่เสี่ยงก็ยังมียายที่ฮักและสนับสนุนเขาอยู่เสมอเช้าวันถัดไปเสี่ยงก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าตามปกติ แล้วก็รอเก็บขยะตามเดิม ซึ่งว่ามื้อนี้เสี่ยงเก็บได้ของเก่าเป็นจำนวนหลวงหลาย ที่จะเอาไปขายเพื่อที่จะได้เงินไปซื้อไก่มาต้มให้คุณยายกิน พอตลอดหลายวันที่ผ่านมายายได้กินเพียงลวกผักจ้ำแจ่วปลาแดก แทบทุกวันระหว่างทางเสี่ยงก็ได้มาพบกับบิ๊กแบกกับเพื่อนๆที่ยืนสนทนากันด้วยความสนุกสนาน เสี่ยงจึงได้จ้องมองด้วยสายตา ที่เต็มไปด้วยความอิจฉาเล็กน้อย เพราะว่าตนเองก็เป็นเด็กเหมือนกัน แม้ว่าจะขยันทำงาน และมีภาระที่มากมาย แต่ในส่วนลึกหัวใจของเสี่ยงนั้นเสี่ยงก็อยากจะมีโอกาส ได้สนุกสนานกับเพื่อนๆบ้าง อยากจะมีเครื่องงามๆใสคือกับบิ๊กแบกโดยบ่ต้องแบกถุงขี้เหงื่อไปขาย ตามที่ตนเป็นอยู่ในตอนนี้ ก่อนที่บิ๊กแบกจะเว้าออกมาว่า
อ้าวบักเสียง บักเด็กเก็บขยะนี่นะแล้วมึงคิดจังไดมึงจึงแบกถุงขยะเปื้อนๆเพื่อที่จะมาเล่นนำพวกกู เบิ่งเตต้นตัวสกปรกแบบนี้ พวกกูบ่เล่นนำมึงดอกนะเหม็นกะเหม็นสาบกะสาบเหม็นสาบคนจนหวาเหม็นบ่พวกเขาแม่นแม่นคนจนแบบมึงบ่ต้องมาเล่นนำพวกกูคนรวยเด้อมึงหูบ่ว่ามึงมาเล่นนำพวกกูแล้วถือถุงขี้เหงื่ออันสกปรกมานำมันเฮ็ดให้พวกกูเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีเดี๋ยวพวกชาวบ้านเขาก็สิแนมเบิ่งพวกกูหาว่าพวกกูเป็นเด็กเก็บขยะคือกันกับมึง
นั่นล่ะครับถึงเสี่ยงจะบ่ได้เอ่ยปากอีหยังออกมาเลย แต่ว่าเสี่ยงก็ถืกดูถูกถืกกลั่นแกล้งอย่างหนักจังเฮ็ดให้เสี่ยงรู้สึกโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากแต่ก็บ่ได้ตอบโต้แต่อย่างใดได้แต่ก้มหน้าก้มตา แบกถุงขี้เหงื่อย่างผ่านไปแบบเงียบๆพร้อมทั้งน้ำตาไหลออกมาเล็กน้อย แต่ว่าเสี่ยงก็พยายามที่จะเข้าใจ และก็อดทนรับมันให้ได้ก่อนที่เสี่ยงจะมานั่งเศร้าอยู่แคมท่าน้ำแล้วก็คิดถึงคำเว้าของบิ๊กแบ็กและเพื่อนๆจังเฮ็ดให้เสี่ยงรู้สึกโดดเดี่ยวในหัวใจ แต่ถึงว่าเสี่ยงจะเสียใจเพียงใดเสี่ยงก็บ่ได้ท้อแท้เสี่ยงจึงได้บอกกับตัวเองในใจว่า กูจะบ่ท้อแท้สักวันหนึ่งชีวิตของกูจะดีขึ้น กูจะตั้งใจเฮียนและเฮ็ดเวียกอย่างหนักเพื่อที่กูจะมีกินมีใช้คือกับคนอื่นเขาบ้าง และยายของกูก็จะภูมิใจ และกูก็จะบ่ยอมให้คำเว้าของไผ มาทำลายความผันและความตั้งใจของกูดอกหนาน่าละครับเสี่ยงเว้าออกมาโดยความเศร้าแต่ในใจของเสี่ยงนั้นยังคงมีความหวังว่าชีวิตในภายภาคหน้าของตนและยายจะมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้อยู่มามือหนึ่งในขณะที่เสี่ยงกำลังเก็บขยะอยู่หน้าบ้านของบิ๊กแบกเสี่ยงก็บังเอิญเก็บเสือเก่าๆได้โต้หนึ่งซึ่งขาดอุ้ยปุยยุ่ยไปหมดแล้วซึ่งมันก็คงจะเป็นเสือเก่าของบิ๊กแบกสำหรับบิ๊กแบกแล้วเสือเก่าพื้นนี้เป็นของเก่าถิ่มแล้วแต่สำหรับเสี่ยงแล้วมันเป็นสมบัติอันล้ำค่าจึงเฮ็ดให้เสี่ยงดีอกดีใจเป็นอย่างหมาก่อนที่จะเว้าออกมาว่าโอ้เสือพื้นนี้จะแม่นงามแหงถึงจะขาดไปแน่ก็เถอะเอาไปหยิบเอาไปตาบเอาก็นุ่งได้แล้วแต่ว่าเสือโต้นี้คือสิแม่นเสือเก่าของบิ๊กแบ็กเป็นแท้กูเอาไปบักเบกมันคือสิบ่ว่าอีหยังเตเพราะว่ามันก็ถิ่มลงถังขยะแล้วบาดนี้ล่ะกูจะมีเสืองามๆนุ่งคือเขาบางเมื่อเว้าจบเสี่ยงก็บ่รอสาหีบผ้านำเอาเสือแล้วก็มุ่งหน้าเดินทางกลับเมื่อบานโดยความดีใจเมื่อกลับมาฮอดบานเสี่ยงก็หีบเผาเก็บเอาเสือที่ขาดย้อยที่ต้นเก็บได้นำมาตาบนำมาหยิบด้วยความตื่นเต้นที่ต้นจะมีเสืองามๆใสคือกับชาวบ้านชาวซองเขาอีกบ่โดนก็คงจะแล้วบาดนี้แล้วกูจะมีเครื่องนุ่งงามๆกูจะบ่หนาวกูจะรอคืนอีกด้วยน่าละครับเสี่ยงเว้าออกมายังมีความสุขถึงแม้ว่าจะบ่มีเหมือนไผแต่ความหวังและความมุ่งมั่นของเสี่ยงนั้นจะนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่าจนเช้าวันถัดไปเสี่ยงก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วก็ได้ลอกเก็บขยะตามปกติพร้อมนุ่งเสือที่ต้นเก็บได้และยิบด้วยต้นเองด้วยความภาคภูมิใจในฝีมือของต้นเองแม้ว่าเสือของต้นจะบ่งามเหมือนไหมแต่สำหรับเสี่ยงแล้วมันคือสมบัติอันล้ำค่าที่เขาได้มาจากน้ำพักน้ำแหงระหว่างทางเสี่ยงก็ได้มาเจอเขากับบิ๊กแบกที่เห็นเสี่ยงย่างผ่านมาจังเฮ็ดให้บิ๊กแบกจื่อได้ทันทีเลยว่าเสือที่ยิบตาบแต่งเติมและขาดกระปิดกระปอยนานแม่นเสือของตนที่ถิ่มในถังขยะในหลายวันก่อนจังเฮ็ดให้บิ๊กแบกและส้นโยกเพื่อนของเขาบ่พอใจเป็นอย่างหมาก่อนที่จะเว้าด้วยคำหุ่นแห้งสารพัดกับเสี่ยงออกไปว่าโถบักเสียงบักดูกำผาบักเก็บขยะเมืองนี้ตั้งจนบ่มีปัญญาที่จะซื้อเครื่องงามๆมาใส่อหลีหนอต่อมาคุยเขียเอาเสือเก่าๆของกูอยู่ในถังขยะที่เน่าเหม็นมานงแบบนี้มึงบ่อายเขาบ่บักเสียงก็คือว่าละนะคนมันโจรบ่มีจักกินก็ต้องเก็บขยะเก็บขี้เหงื่อไปขายแล้วมันสิมีเงินแต่ใส มาซื้อเครื่องงามๆใสคือพวกเขาแม่นบ่มักส้นโยแม่นแม่นว่ามาละกูเป็นตารังเกียจอหลีอันกลุ่มคนพวกนี้ที่มักจะเอาของเขาทิ่มแล้วแล้วกลับเอามาใส่ไหมน่ารังเกียจจริงๆมึงกับยายของมึงนี่มันตั้งจนบ่มีปัญญาอหลีเบิ่งการแต่งตัวมึงตีส่งกะเก่าเสือก็ไปเก็บของเก่ามาหยิบมึงจังได้หนุ่งยายของมึงมันก็ตั้งขี้งกอหลีบ่ลงถืนซื้อเครื่องงามๆให้มึงใส่ นั่นล่ะครับเสี่ยงยื่นพังทั้งสองดูถูกดูแขนโดยความรังเกียจพร้อมก้มหน้าแนมเบิ่งเสือของตนที่ขาดเป็นหูเป็นปองแล้วก็ยิบเป็นบอนบอนพร้อมน้ำตาไหลอาบสองแก้มโดยบ่ได้เฮ็ดอีหยังเสี่ยงยังอดทนและเฮ็ดตามคำเว้าของยายที่ได้สั่งสอนตนไว้ก่อนที่จะตอบออกไปว่าบักบิ๊กบักซ่อนโยกมึงเว้าให้กูกูบ่ได้สนใจดอกหนาและกูก็พอทนได้และกูก็บ่ได้ว่าอีหยังพวกมึงดอกหนาเพราะว่าพวกมึงเว้ามามันก็ถูกหมดหั่นละแต่ว่าพวกมึงมีสิทธิ์อีหยังมาเว้าให้ยายของกูถึงว่ายายของกูจะจนบ่ได้ร่ำรวยแต่อย่างใดแต่ว่ายายของกูก็เป็นคนดีและก็เลี้ยงกูมาโดยความฮักบ่คือพวกมึงที่ร่ำรวยแล้วหญิงมักเอารัดเอาเปรียบคนอื่นและกลั่นแกล้งคนอื่นสารพัดโดยบ่คิดว่าคนอื่นเขาจะคิดแนวใดเมื่อเว้าจบเสี่ยงก็ได้มุ่งหน้าเดินทางกลับมาบ้านด้วยจิตใจที่บอบช้ำน้ำตาก็ค่อยๆไหลออกมาช้าๆแต่ในใจของเสี่ยงแล้วเสี่ยงรู้สึกว่าตนยังมียายที่ฮักและเป็นห่วงเขาเสมอเมื่อเสี่ยงกลับมาฮอดบ้านโดยความเศร้ายายที่ยืนรอถาก็ฮู้ได้ทันทีเลยว่าหลานของตนถืกกลั่นแกล้งมาเป็นแถพอเบิ่งจากท่าทางและสีหน้าอันเศร้าหมองบ่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย
เสี่ยงหลานรักเอ๋ยหลานถือกลั่นแกล้งมาอีกแล้วแม่นบ่หลานเอ๋ยอดทนให้มากนะอย่าไปตอบโต้หรือไปตอแหยกับเด็กพวกนั้นยายเสียใจที่เห็นหลานถือกลั่นแกล้งอยู่แบบนี้ถ้าพ่อแม่ของหลานยังอยู่ชีวิตของหลานก็คงจะบ่ลำบากยายเองก็บ่ได้มีสมบัติหรือร่ำรวยพอที่จะให้หลานมีความสุขคือกับคนอื่นเขา
นั่นล่ะครับน้ำเสียงของยายเต็มไปด้วยความเศร้าเหมือนตำหนิตัวเองที่บ่สามารถให้ชีวิตที่ดีต่อหลานของตนได้เมื่อเสี่ยงได้พังคำที่ยายเว้าเสี่ยงก็รู้สึกถึงความฮักและความห่วงใยของยายที่มีต่อตนอย่างลึกซึ้งก่อนที่เสี่ยงจะตอบยายออกไปว่า ยายบ่ต้องคิดมากเลยนะถึงว่าผมจะบ่มีหมู่เหลนหรือเครื่องนุ่งงามๆใสคือกับเด็กคนอื่นแต่ว่าผมก็บ่เคยน้อยใจผมหูว่ายายฮักและเป็นห่วงผมเพียงใดผมมียายอยู่แบบนี้ผมก็มีความสุขแล้วและผมขอสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียนจะเป็นเด็กดีเพื่อที่จะเฮ็ดให้ยายภูมิใจและผมก็จะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหาเงินเพื่อที่ชีวิตภายภาคหน้าผมกับยายจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อยายได้ยินคำสัญญาของหลานสายยายก็ยิ้มออกมาทั้งน้ำตาไหลเล่ากับว่าคำสัญญานั้นเติมเต็มความหวังแม้ว่าจะอยู่กระท่อมเก่าๆแต่ก็เต็มไปด้วยความสุขอันยิ่งใหญ่จนเวลาผ่านไปหลายปีเด็กชายเสี่ยงที่เคยเฮ็ดเวียกทำงานอย่างหนักและรอเก็บของเก่าไปขายมาบาดนี้เสี่ยงได้เติบใหญ่เป็นบ่าวที่มีความมุ่งมั่นและขยันหมั่นเพียรและตอนนี้เสี่ยงก็ได้เรียนจบมัธยมตอนปลายอยู่ที่บ้านและโดยความที่เสี่ยงเป็นคนขยันเรียนดีเรียนเก่งและได้คะแนนดีเป็นที่หนึ่งเสี่ยงจึงได้ทุนไปเรียนต่อระดับมหาลัยอยู่เมืองใหญ่
เสี่ยงหลานหลากยายภูมิใจในตัวหลานหมาที่หลานเฮียนจบมัธยมต้นปลาย แถมยังได้ทึนไปเฮียนต่ออยู่เมืองไงอีกจังไดจังไดหลานก็ต้องอดทนพันผ่าตั้งใจเฮียนให้มันจบได้ใบประกาศปริญญาตรีมาให้ยายเชยชมแน่เด้อ
ครับคุณยายผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีและผมกับยายจะได้สบายในภายภาคหน้าแต่ว่าคิดไปคิดมาหลานก็บ่อยากจะไปเรียนอยู่เมืองใหญ่พอปานใด
เป็นหยังแล้วหลานนั่นมันอนาคตของหลานเลยนะหลานต้องขวามันไว้เพื่ออนาคตที่ดีของหลาน
คันถ้าผมไปแล้วไผจะดูแลยายผมคิดแบบนี้หลายกว่าผมมียายที่ฮักผมคนเดียวเท่านั้นนะถ้าผมไปแล้วไผจะดูแลยาย
ไปเถอะนะหลานบ่ต้องเป็นห่วงยายดอกยายแข็งแรงดียายเบิ่งแย่งดูแลตัวเองได้หลานไปสี่ปีเองสิโดนอีหยังหลายหลวงมีแต่ว่าให้หลานตั้งใจเหียนและอย่าลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับยาย
เมื่อทั้งสองเว้าจบพวกเขาทั้งสองก็ได้พากันพักผ่อนจนหลายวันผ่านไปเซียงก็ได้มาฮอดมาถึงเมืองใหญ่เซียงจึงได้ปรับตัวกับสิ่งแปลกๆทั้งการเหียนและการเฮ็ดเวียกพิเศษเพื่อแบ่งเบาภาระให้ยายของเขากูจะต้องเฮ็ดให้ได้กูจะต้องเฮียนให้จบเพื่อที่กูจะได้กลับไปดูแลยายจึงบ่ฮู้ว่าตอนนี้ยายจะเป็นแนวใดนั่นล่ะครับเซียงเฮ็ดเวียกไปจมไปด้วยความคิดถึงยายเป็นอย่างมากเซียงเป็นคนดีและเฮ็ดเวียกหาเงินพิเศษด้วยความขยันขันแข็งจังเฮ็ดให้เสี่ยงมีเงินเก็บและส่งตนเองเหียนโดยบ่มีปัญหาเรื่องเงินแต่อย่างใดพอตกเดึกเสี่ยงก็จะมานั่งที่ตังพอคิดถึงอดีตที่เคยนั่งสนทนากับยายในยามค่ำคืนก่อนที่จะนอนหลับส่วนคุณยายนั้นทุกๆวันหลังจากเฮ็ดเวียกเฮือนกันซ่านแล้วยายก็มักจะมานั่งอยู่กองกะลางบ้านแล้วก็มองทางใกล้ออกไปเพื่อรอคอยหลานชายที่เขาฮักที่สุดหมดหัวใจจะเดินทางกลับมาก่อนที่จะจมพึมพำคนเดียวออกไปว่า
เชียงหลานหลากป้านไหนหลานจะกลับมาแต่เมืองไงยายกินหอดหลานเหลือเกินเพราะว่าตอนนี้ยายก็เฒ่าแก่สลาหลายแล้วทราบหลานกลับมายายยังจะมีแหงเห็นความสำเร็จของหลานอยู่อีกบ่
นั่นล่ะครับด้วยความเฒ่าแก่ชราของยายเวลานี้สุขภาพของยายบ่ค่อยจะสู้ดีนักมักเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายตามภาษาคนแก่ชราเนาะครับเนาะจังบ่แปลกที่ยายจะคิดฮอดคิดถึงและเป็นห่วงหลานหัวแก้วหัวแหวนของเขายายจึงอยากเห็นความสำเร็จของหลานตามที่หลานได้สัญญาไว้จนเวลาผ่านไปสี่ปีเสี่ยงก็ได้ประสบผลสำเร็จในการศึกษาตามที่ตนได้ตั้งใจไว้ว่าจะกลับมาหมู่บ้านของตนเพื่อที่จะนำเอาความรู้ไปมอบให้เด็กๆที่ด้อยโอกาสและก็สร้างบ้านใหม่ให้คุณยายที่เขาฮักตอนนี้ผมประสบผลสำเร็จแล้วนะยายและยายของผมก็คงจะดีใจมากเมื่อฮู้เรื่องนี้อดทนเอาเด้อยายเคลียร์เวียกอยู่ทางนี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวมื้ออื่นผมก็กลับแล้วผมจะเอาความสำเร็จไปให้ยายเชยชมอย่างแน่นอนนั่นล่ะครับเสียงเก่าออกมาด้วยความภูมิใจและรู้สึกดีเป็นอย่างมากที่ตนประสบผลสำเร็จในการเรียนวิชาครูตามที่ตนได้วาดผันไว้มื้อวันถัดไปเมื่อเสี่ยงกลับมาถึงบ้านเสี่ยงก็รู้สึกแปลกๆเพราะมีชาวบ้านจำนวนหลายมารวมตัวกันอยู่หน้าบ้านพร้อมทั้งโศกเศร้าเสียใจ ก่อนที่จะมีชาวบ้านคนหนึ่งเว้าออกมาว่า บักเสียงมึงคือเสียนจบแล้วสินะ ตอนนี้มึงขึ้นไปเทิงบ้านไวๆยายของเหมิงเล่าจากไปแล้วนั่นล่ะครับคำเว้าเล่านั้นเหมือนผ้าผาลงกลางใจของเสียง เสียงบ่คิดเลยว่ายายของตนจะด่วนจากไปไวถึงเพียงนี้ ก่อนที่เสียงจะก้มกราบลงศพของยาย ด้วยความหักและความเสียใจเป็นอย่างมากคุณยายผมกลับมาแล้ว ผมเฮียนจบได้เป็นครูตามความฝันของผมแล้วนะยายได้ยินผมบ่ผมจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ยาย ตามที่ผมได้สัญญาไว้ แต่ตอนนี้ยายบ่อยู่กับผมแล้ว แล้วผมจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้จังใดนั่นล่ะครับเสี่ยงกันน้ำตาตนเองไว้บ่อยู่ แต่เสี่ยงก็ได้สัญญาอยู่ในใจว่าจะดำเนินชีวิตตามคำสอนของยาย โดยบ่มีวันเปลี่ยนแปลง จนหลายปีผ่านไปเสี่ยงก็ได้เป็นครูสอนอยู่ในหมู่บ้าน เสี่ยงได้ทุ่มเทความรู้และสติปัญญา พร้อมด้วยหัวใจส่งความรู้ให้เด็กๆ และได้เล่าเรื่องเล่าชีวิตของตนเอง ให้เด็กๆพังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้เด็กๆว่าความจนบ่แม่นอุปสรรคที่จะหยุดเฮาได้หากเฮาขยันอดทน และมีความตั้งใจ ทุกคนก็สามารถประสบผลสำเร็จได้ และทุกๆวันเสี่ยงก็จะมักศึกษาแนวคิดเด็กๆ ไปในรูปแบบนี้อยู่เสมอ จนเสี่ยงกลายเป็นคู่ที่เด็กๆ และชาวบ้านฮัก และผากความหวัง จังเฮ็ดให้ชีวิตของเสี่ยงเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ ตัดภาพมาที่บิ๊กแบ็กที่ใหญ่โตมาด้วยกัน ที่เคยหัวลอยหยอและกลั่นแกล้งเสี่ยงในวัยเด็ก ชีวิตของบิ๊กแบ็กเดินไปในทางที่แตกต่างกับเสี่ยงออกไป ชีวิตที่สนุกสบายของบิ๊กที่บ่ต้องดิ้นรนเฮ็ดอีหยังจังเฮ็ดให้บิ๊กแบ็กบ่เห็นคุณค่าของความพยายามบิ๊กแบ็กเฮียนบ่จบติดการพนันอย่างหนาเมื่อพ่อแม่จากไปแล้วทรัพย์สมบัติที่เคยมีบิ๊กแบ็กก็เอาไปขายหลินการพนันจนหมดสุดท้ายโดยความที่บิ๊กแบ็กเฮ็ดหยังบ่เป็นบิ๊กแบ็กจึงได้กลายเป็นคนเก็บขยะเพื่อประทังชีวิตนี่แล้วนะเขาว่าความอดทนและความขยันตั้งใจเฮียนรู้คือหนทางสู่ความสำเร็จเพราะการมีชีวิตที่ดีบ่ได้วัดที่ทรัพย์สินและสมบัติแต่ความพยายามอดทนต่างหากคือกุญแจสู่ความสำเร็จเหมือนชีวิตของเสียงแม้ว่าเสียงจะเกิดมาในฐานะยากจนและบ่มีพ่อแม่แต่เขาก็ใส่ความขยันดุหมั่นพยายามและอดทนตั้งใจเฮียนเพื่ออนาคตเสี่ยงจึงประสบผลสำเร็จในชีวิตตามที่เขาวาดผันซึ่งแตกต่างจากบิ๊กแบ็กที่เกิดมาในฐานะครอบครัวที่ร่ำรวยและบ่ต้องดิ้นรนสุดท้ายทรัพย์สินที่เขามีก็บ่ได้อยู่นำเขาไปตลอดกาลฉะนั้นแล้วความมั่นเพียรพยายามและมุ่งมั่นจะนำพาชีวิตของเฮาไปสู่ความสำเร็จได้จบบริบูรณ์